สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับภาษาอังกฤษป .3 วันนี้นะคะ เรามาดูตารางนี้ด้วยกันเลยค่ะนักเรียน อันนี้นะคะเป็นตารางสำหรับการแสดงความเป็นเจ้าของในแบบฉบับภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ เราจะมาดูจากทางฝั่งซ้ายมือของนักเรียนก่อนนะคะ ที่เขียนว่าคำสรรพนามนะคะคำสรรพนาม 7 ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นประธานค่ะนักเรียน ในเมื่อเวลาที่มันทำหน้าที่เป็นประธานนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่านะคะ ประธานคำสรรพนามเหล่านี้จะอยู่หน้าสุดของประโยคนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I am a student. You are a good boy. We are happy. เห็นไหมคะ จะประมาณนี้นะคะ เราจะสังเกตได้ว่าคำสรรพนามเหล่านี้จะอยู่หน้าสุดของประโยคเลยนะคะเมื่อเราดูแล้วนะคะ มันจะไล่จากตัวแรกเลยก็คือคำว่า I นะคะ I you we they he she it นะคะ ค่อยๆไล่มาทีละตัวลงมาจากบนลงล่างนะคะ เราจะดูความหมายของมันเป็นตัวสีแดงเลยค่ะ I ฉัน you เธอ คุณ หรือพวกเธอ ใช่ไหมคะ we แปลว่าพวกเราค่ะ they แปลว่าพวกเขา และยังแปลว่าพวกมันอีกด้วยนะคะ ในกรณีที่เรานั้นเนี่ยใช้กับพวกสัตว์สิ่งของ หรือจะเป็นพวกสถานที่ก็ตามแต่นะคะนักเรียน ส่วน he แปลว่าเขาผู้ชายค่ะ she เขาที่เป็นผู้หญิง หรือเราเรียกว่าหล่อนนั่นเองนะคะ และตัวสุดท้ายเลยก็คือ it ค่ะ แปลว่ามันนะคะ ใช้กับสัตว์สิ่งของที่มีจำนวนเพียงแค่ 1 อย่างเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูฝั่งทางขวามือของนักเรียนนะคะ ฝั่งขวามือของนักเรียนค่ะ เราจะเรียกว่าเป็นคำแสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า possessive adjective นะคะครูจิเรียงลำดับใหม่เพื่อให้นักเรียนนะคะ สามารถจดจำความหมายได้ สอดคล้องไปกับฝั่งซ้ายมือนั่นคือคำสรรพนามนั่นเองนะคะ มาค่ะ มาดูความหมายของมันด้วยกันนะคะ my นะคะ ก็แปลว่าของฉันค่ะ your ของเธอ ของคุณ หรือของพวกคุณ our ของพวกเรา their ของพวกเขา หรือของพวกมัน his ของเขา her ของหล่อน และ its ของมันนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ มีทริคหรือว่ามีเคล็ดลับนะคะ สักนิดนึงนะคะ ในเรื่องของความแตกต่างด้านภาษานะคะ ที่เกี่ยวกับภาษาไทยและภาษาอังกฤษที่มีความแตกต่างในการแสดงความเป็นเจ้าของอยู่นะคะ เอาละค่ะ เด็กๆลองมาดูตัวอย่างนี้ด้วยกันนะคะ ในภาษาไทยเมื่อเราต้องการบอกความเป็นเจ้าของเราสามารถพูดได้เลยว่านี่คือหนังสือของฉัน มีคำว่าของแสดงความเป็นเจ้าของอยู่นะคะ แต่ในกรณีที่เราพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เราใช้ประโยคเดียวกันเลยค่ะว่านี่คือหนังสือของฉัน เราก็จะพูดว่า this is นะคะ เราไม่ได้แปลตรงตัวแบบภาษาไทยนะคะว่า this is book mine ไม่สามารถแปลแบบนี้ได้นะคะ เราจะต้องสลับตำแหน่งกันสักนิดนึงค่ะ ก็จะใช้ประโยคที่บอกว่า this is my book this is my book แบบนี้นะคะนักเรียน โอเคค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างกันสัก 2-3 คำด้วยกันดีไหมคะ อย่างเช่นคำว่า ปากกาของเขา ปากกาของเขา เราจะพูดว่ายังไงคะนักเรียน His pen his pen รถของพวกเรา รถของพวกเรา เราก็จะพูดว่า our car our car กระเป๋าของพวกเขา กระเป๋าของพวกเขา their school bag their school bag เห็นไหมคะนักเรียน เราไม่สามารถสลับตำแหน่งของมันได้เลยนะคะ ไม่เหมือนภาษาไทยเลย เด็กๆนะคะ จดจำเอาไว้นะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำการทบทวนหลายๆรอบเลยนะคะ ฝึกท่องจำด้วยกันนะคะว่า my your our their his her its อีกรอบหนึ่งนะคะ my your our their his her its my your our their his her its แบบนี้นะคะ ฝึกท่องกันนะคะนักเรียน แล้วก็พยายามดูความหมายนะคะ อีกหน่อยนักเรียนก็จะสามารถจำได้อย่างแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณเท่านี้นะคะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ